สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะค่ะกินกับข้าวเหนียว แซ่บๆนัวๆนัวน้ำปลาร้าข้าวคั่ว ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะค่ะบ่ยากหรอกค่ะกับข้าวบ้านเฮาผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะค่ะ ซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮาล่ะค่ะกำลังสิเอามาเคี่ยนเนาะค่ะแล้วก็ไปต้มใส่ยานางน้ำยานางจั่งสิเอามาซุปเนาะค่ะ เคี่ยนหน่อไม้ค่ะใส่ไม้จิ้มฟันเคี่ยน จิ้มฟันอย่างเงี้ย ง่ายแป๊บเดียวเอง บ้านเฮาเอิ้นเคี่ยนหน่อไม้เนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็ดีมันบ่ขาดไม้จิ้มฟันนี่เฮ็ดมันบ่ขาด วันนี้กินซุปหน่อไม้ นึ่งข้าวเหนียว เสร็จแล้วก็ตัด ทำอย่างนี้จนกว่าจะหมดค่ะ เพิ่งต้มเสร็จต้มใส่น้ำย่านาง รอให้มันเย็นแล้วจะมาซุป ใส่ให้ครบเครื่อง บ้านนี้ซุปหน่อไม้ต้องใส่น้ำมะนาว ชูรสหน่อย พริกป่น หอมหอมเลยค่ะ ซุปหน่อไม้หอมข้าวคั่วไหม บ่ได้ใส่ถั่วคั่วดอกใส่ข้าวคั่วแทน มันหอม นี่หน่อไม้ก็อ่อนอ่อนมึงนี่ ซุปหน่อไม้ค่ะ เฮาสิใส่พริกหลายบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ากินไปมันสิเผ็ดนำหน้า มันสิเผ็ด อร่อย อร่อย ซุปเยอะค่ะ สองจาน เสร็จแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้นัวๆค่ะ นัวน้ำปลาร้า น้ำปลาพริกป่น ข้าวคั่ว จัดเองทำเองคือเก่าเนาะค่ะ ครัวทุ่งกุลา จบคลิปไปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ฝากช่องคือเก่าเนาะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ